เอาเราเข้ามาถึงเรื่องสาวไส้ขบวนการฉ้อฉลหน้ากากอนามัย
ฮะเริ่มตรงไหนก่อนล่ะ
เป็นพันล้านเนี่ย
จะเริ่มตรงไหนก่อนล่ะมันมีอยู่สองส่วนนะ
ทำไม ครับ เป็นยังไงอ่ะคุณสุปันเคลียร์ก่อนเลย
ข้อมูลแรกเนี่ย
ครับ
ข้อมูลแรกเนี่ย
ฮะ
มาจากพี่บอยใช่ไหม
อือฮึ
พี่บอยเปิดเองใช่ไหม
อืม
พี่บอยเปิดเองเนี่ยโยงไปโยงมาเนี่ยมันไปสะเทือนถึง
ครับ อืม
คนในพลังประชารัฐ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืมอ่าฮะ
จากพลังประชารัฐมันลามไปเรื่องสื่อค่าย อ่าถ้าถ้าถนนพระอาทิตย์
ครับ เออ
กับค่ายบางนา
ครับเออ
ใช่ไหมแล้วไปสะเทือนเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยเกษตร
ใช่ ครับอืม
ใช่ไหมนี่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 กรณีหนึ่งนะ
ครับอืม
อีกกรณีหนึ่งที่ปรึกษาหญิง
ครับเออ
ของกระทรวงพาณิชย์
ครับยังเป็นปริศนาอยู่
นะ
เออ
ว่าว่ายังไงแล้ว หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ
ครับ
ยังไงเนี่ย
เออ
แต่อันนี้เป็นข้อมูลของ
ครับ
คุณอัจฉริยะ
ครับอืม
ใช่ไหมที่เปิดออกมา
ใช่
ซึ่งพอคุณอัจฉริยะเปิดวันนี้
ครับ
พี่คึกพี่คึก
เออ
เทพไทยเสนพงศ์ก็ออกเลยบอกว่าขอให้เปิดข้อมูลให้หมดเอาชื่อนามสกุลจริงมาเลย
ครับ อืม
อ่าเพราะว่าจะต้องช่วยกันตรวจสอบในภาวะบ้านเมืองวิกฤตแบบนี้
ครับ
แล้วก็ประชาธิปัตย์นั้นยึดมั่น
เออ
นี่คำพูดของคุณเทพไทยเสนพงศ์นะยึดมั่นในอุดมการณ์ของพรรคในการเข้าร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะการที่คัดคนที่จะไปดำรงตำแหน่ง
เทพไทย ครับ อืม
รัฐมนตรีของพรรค
ครับ
และก็จะต้อง มีผลไปยังคนที่รัฐมนตรีตั้งด้วยต้อง พูดง่ายซื่อสัตย์
อืม
โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
ครับ
เออ
อ่าฮะเออ ทำไมคุณเทพไทยไม่ลองไปกระซิบถามหัวหน้าพรรคบ้างอะ ว่าเอ๊ะเรื่องนี้ที่เขานินทากันให้หึมหึมหึมเนี่ย
เออ
ท่านหัวหน้าเป็นยังไง
อืม
ใครเหรอ
อ่า
ที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีที่พูดถึงกันเนี่ยเออบางทีหัวหน้าพรรคอาจจะรู้จักดีก็ได้นะ
อ่า แล้วก็ตำนานที่ปรึกษากับรัฐมนตรี
ครับ
พรรคนี้กระทรวงนี้มันก็มีมาก่อนหน้านี้นะ
เออฮะ ครับอืม
เอาเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันจะเอากรณีไหนก่อน
ครับ
เอากรณีพี่บอย
เอาพี่บอยก่อน คือตั้งแต่ ออกมาแล้วก็มาแบบว่าโอ้มีการไปตัดต่อบอกว่าเหมือนกับเป็นเป็นภาพตัดต่อให้ร้ายหนงงูนอย่างนี้
ครับ อ่า ครับ
ช่วงที่มีการเอ่อออกมาเคลียร์ตัวเองว่าไม่ไม่มีภาพจัดฉากอย่างงู้นงี้แล้วก็ตัดต่อมา
อ่า ครับ อ่า
ผมอยู่กับพวกเซียนเซียนด้านด้านแอนิเมชันพอดีผมบอกช่วยดูหน่อย
ฮะ ฮะ
เซียนแอนิเมชันบอกว่ากากมากเลย
อืม
ทำจะออกมาแก้ตัวแล้วยังกากขนาดนี้อ่ะ คือเรียกว่า die-cut ไม่เนียนอ่ะ
อ่ะ
เออ die-cut ไม่เนียนเขาบอกหูยกากมากเลยไม่เอาใครทำวะเนี่ยเออแล้วในในเอ่อกระบวนสารระบบเขาไม่มีการทำการคือว่า เขาไม่ไปเอาภาพที่ถ่ายในในฉากจริงไปไดคัตไอ้ของที่ที่อยู่ในฉากออกแล้วแล้วบอกว่านี่คือ blue screen
อ่า
เออบอกไม่มีแล้วก็ทำก็กากเออ
คือผมเนี่ยได้ข่าวข่าวลือเชิงลึก
ครับ
บอกงานนี้ถ้าพี่บอยเคลียร์ไม่จบ
ครับ
นะครับ
เออ
พี่บอยไม่ได้อยู่อ่ะ
ครับอืม
พอเขาบอกว่าเฮ้ยคุณไปทำอะไรกันแล้วผมเดือดร้อน
เออต้องไปเกิดใหม่เลยไหม
ไม่ไม่รู้นะแต่ข่าวลือเชิงลึกบอกเฮ้ยคุณไปทำอะไรกันแล้วผมเดือดร้อนขนาดนี้
เออ ครับอืม
ผมไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรของพวกคุณ
ฮะ
แล้วใครเป็นคนพามา
อืม
พี่บอยไปสนิทกับใคร
ครับ
ก็โยงไปถึงนักการเมืองท้องถิ่น
อ่า
เนี่ยที่นคร
ครับ
ที่สุราษฎร์
ครับ
ของพรรคพลังประชารัฐ
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งก็ก็มันเลยกลายเป็นปมกลายเป็นปมที่มา
ครับ
ซัดกันคนละหมัด
เออ
ระหว่างสื่อค่าย
ครับ
นะครับเอาพูดง่ายก็ได้ บิ๊ก
บางนากับท่าพระอาทิตย์
อ่า big name ของทั้งสองค่ายคือค่ายผู้จัดการกับค่ายเนชั่นซัดกันอยู่ตอนนี้โพสต์เฟซบุ๊กซัดกันอยู่อะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมเขาเขาบอกว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะครับพาไปฝาก
ครับ
ใช่ไหมพาไปฝากทำงานก็ก็รับไว้
เออ
เพราะปกติเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะที่จะรับดูแลเนี่ยก็คือคนที่ต้องในเขตเลือกตั้งต้องได้คะแนนเสียงเป็นอันดับสองเพราะจะได้ฟูมฟักกันถือว่าอนาคตลงข้างหน้าไงแต่นี่มาได้คะแนนเสียงมาอันดับสาม
ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามีความใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะครับ ก็เลยพาไปไปฝากเนื้อฝากตัวให้ทำงานการเมืองในพื้นที่
ครับ
ก็รับเข้ามาทำนะครับแล้วก็ปรากฏว่านักการเมืองท้องที่ที่เป็นทีมงานของรัฐมนตรีช่วยเนี่ย
เออ อือฮึ
ก็ไปรู้จักกับพี่บอย
ครับ
ก็อย่างที่คุณศักดิ์ชัยว่าผมเองก็อยู่ในวงการสื่อมาก็ก็พอจะดูภาพ
อืม
เขาได้บ้างก็ยังงงว่าเอาตอนแรกเนี่ยตัดต่อมันทำไมตัดเนียนจังวะ
อ่าฮะ
มันใช้โปรแกรมอะไร
<laughs> ครับ
ใช่ไหมแต่ตอนพอมาอธิบายเรื่องว่าใดเรื่องที่ว่า blue screen เป็นการตัดต่อภาพนี่มันคิดแบบคุณศักดิ์ชัยอะ
อ่า ครับอ่าฮะ
ทำไมมันกากคือการเอาภาพสมบูรณ์ไปแต่งว่าเป็นภาพตัดต่อเนี่ยมัน
อ่า ครับ
มันยากมากกว่าเอาภาพไม่สมบูรณ์มาทำให้เป็นภาพสมบูรณ์ไง
<laughs> ใช่อ่าฮะ
เออนี่นี่คือกรณีเห็นโยงมันยุ่งไปหมดอ่ะขู่ฟ้องกันไปฟ้องกันมา
เออ ครับใช่ ก็ก็มีมีทั้งคุณอัจฉริยะออกมาออกมาเขย่าเรื่องนี้มีคุณศรีสุวรรณก็ออกมาเขย่าเรื่องนี้
อ่า คุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาจองกฐินพี่บอย
อ่าฮะ
คุณอัจฉริยะเนี่ยเขาจองกฐินกระทรวงพาณิชย์
ครับอืมอ่าฮะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าของใครจะสำลิดผลก่อนนะ
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันมันมันน่าสงสัยนะคุณสุปันก็คือว่าก่อนที่จะมีการล่องหนหายไปของหน้ากากอนามัยเป็นล้านล้านชิ้นเนี่ย
อ่า
ต้องย้อนกลับไปดูเดือนมกราคมคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ไปไปตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยแห่งหนึ่งแถวแถวนนทบุรี
อ่า
แล้วก็ให้ข่าวณขณะนั้นบอกว่ามีสต็อก อยู่ประมาณสองร้อยล้านชิ้น
ครับ
เพียงพอที่จะใช้ได้ตามปกติประมาณสี่ถึงห้า
อืม
เดือน
ครับ
อันนี้อยู่ในสื่อค้างคาอยู่ในสื่อ ส่วนใหญ่เลยนะครับ
ฮะ
แล้ววันดีคืนดีไอ้สองร้อยล้านชิ้นเนี่ยมันก็อันตรธานหายไปนะครับจังหวะเวลาที่มันหายไปเนี่ยอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็กรุณาไปสืบค้นมาว่าตัวเลขเนี่ยมันพุ่งในช่วงเดือนมกราคมมากเป็นพิเศษ
ฮะ
คือช่วงรอยต่อจากธันวามามกราเนี่ยยอดการส่งออกเนี่ยมันบานตะไทยนะยอดการส่งออกเดือนเดือนธันวานะของของหน้ากากอนามัยนะ
เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะเดี๋ยวโดนฟ้องนะเอาตัวเลขให้ชัดนะ
เออ อยู่ที่ประมาณเอ่อสองแสนแปดหมื่นกว่าชิ้นเท่านั้นนะนี่เดือนเดือนธันวานะพอเดือนมกราคมเนี่ยทะลุขึ้นมาสองล้านแปดแสนชิ้นเนี่ยมันเกือบมันสิบเท่านะ
ครับ อ่า
มันเหมือนกับถ้าพูดในภาษานักเลงหุ้นบอกเฮ้ยอันนี้ มันสงสัยว่าจะมี insider trading
อืม
คือใช้ข้อมูลวงใน รีบส่งออกโดยเร็ว
ก่อนที่จะมีการประกาศเป็นสินค้าควบคุม
เออ
เพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็พยายามเรียกร้องมาโดยตลอด
ครับ
ว่าต้องเป็นสินค้าควบคุมตั้งแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วเพราะตอนพี
เออแล้วทำไมดึงเชงดึงเชง
เอ็มสองจุด พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็เห็นว่าหน้ากากไม่พอไงตอนนั้นยังไม่มีโควิด
เออ
สิบเก้า มาเลยนะ
ครับ
เราก็เรียกร้องกันมาตลอดเลยมันต้องเป็นสินค้าควบคุมสินค้าควบคุม
เออ ครับ และดึงเชงมาอ่าฮะแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าการออกประกาศในเรื่องของการบริหารจัดการหน้ากากอนามัยเนี่ย
ครับ
อยู่ในมือกระทรวงพาณิชย์ล้วนๆไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงอื่นเลย
เจ้าเดียวเจ้าเดียวเป็นเจ้าภาพ
นะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยผมก็งงว่าออกออกประกาศมาเนี่ย
อืม
สิบเจ็ดฉบับคุณสุปัน
ฮะ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรสืบค้นมาอันนี้ต้องต้องให้เครดิตท่านนะครับบอกว่า ตั้งแต่เดือนสี่กุมภาพันธ์ถึงหกมีนาคมปีนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ ออกประกาศว่ากันด้วยเรื่องของหน้ากากอนามัยอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
สิบเจ็ดฉบับ
อืม
มันอะไรกันนักกันหนา เออ เนี่ย ฉบับที่หนึ่งเนี่ยประกาศให้หน้ากากอนามัยและวัสดุทำหน้ากากเป็นสินค้าควบคุมออกวันที่สี่กุมภาแล้ววันเดียวกันเนี่ยนะวันที่สี่กุมภา คลอดฉบับที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก
โอ้
ที่เจ็ด
อืม
ที่แปดที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ด เออ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย สี่ห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบ แล้วก็ยังมี มีเอ่อออกประกาศไล่กันลงมาเรื่อยๆนะครับรวมเบ็ดเสร็จสิบเจ็ดฉบับ
สาระสาระสำคัญพอจะจับต้องได้หรือพอจะทำให้ปริมาณหน้ากากมันเพิ่มขึ้นแล้วราคาถูกลงบ้างไหม
นี่มัน นี่ไงอาจารย์สมชัยเขาบอกว่าฉบับที่เป็นปัญหาให้โดนด่าทั่วบ้านทั่วเมืองคือฉบับเอ่อที่แปดนะครับก็คือเอ่อประกาศของสำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้าและบริการเนี่ยลงนามโดยอธิบดีกรมค้าภายในนะ ก็คือว่าด้วยการปรับปรุงหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการขออนุญาตส่งออกหน้ากากอนามัย
อืม
บอกว่าให้รัดกุมขึ้น
ครับ
รัดกุมรัดกุมวิมานอะไรก็ไม่รู้คือเดิมทีเนี่ยกำหนดว่าให้หนึ่งคำขอไม่เกินห้าร้อยชิ้น
นะ ครับ
ต้องยื่นแต่รัดกุมขึ้นก็คือปลดล็อกไม่จำกัดห้าร้อยชิ้นน่ะ
อืม
ขอได้ แล้วมันรัดกุมตรงไหนอะคุณสุปัน
อืม
เออ
อาจารย์เอาไปคุยมา
เออ
แล้วไปเจอนายละเอียดของข้อมูลอย่างอาจารย์ด้วยเอ๊ะตกลงสมัยหน้าเขาเลือกตั้งจะลงพรรคประชาธิปัตย์อีกไหมเนี่ยเขาไม่ให้ลงนะ
เนี่ย เนี่ยอยู่กับประชาธิปัตย์ล้วนๆเป็นความรับผิดชอบที่ประชาธิปัตย์จะต้องออกมาชี้แจง
อ่า
นะครับ